สวัสดีครับ แบบสอบถามนี้นะครับเป็นส่วนหนึ่งของปริญญานิพนธ์ นะครับในหัวข้อการกำหนดลำดับความล่าช้าของความเสี่ยง ปัญหาความล่าช้างานก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งจะแบ่ง ส่วนของการตอบเป็นทั้งหมด 3 ส่วนนะครับ ส่วนที่ 1 ก็คือเป็นข้อมูลพื้นฐานของทุกท่านนะครับที่ตอบนะครับจะประกอบด้วยประสบการณ์เพศนะครับบทบาททางวิศวกรรมนะครับแล้วก็ประสบการณ์นะครับ ในกรณีที่ท่านตอบครบแล้วนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ตอบตาม บทบาทที่ท่านทำอยู่นะครับ จากนั้นก็ เข้าสู่แบบสอบถามส่วนที่ 1 คือส่วนของปัจจัยนะครับ ในส่วนของปัจจัยเนี่ยนะครับรูปแบบของการตอบก็คือการเปรียบเทียบหรือเรียก pairwise เป็นระหว่าง1ต่อ1นะครับ อย่างกรณีที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยก็คือเป็นการให้ความสำคัญระหว่างบุคคล นะครับหรือว่าวัสดุนะครับ ถ้าเกิดปัจจัยทั้งสองส่วนนี้นะครับเท่ากันนะครับถ้าท่านเลือกความสำคัญเท่ากันคือตำแหน่งตรงกลางนะครับ แต่ถ้าเกิดท่านให้ความสำคัญของวัสดุมากกว่า นะครับก็จะเอนเอียงไปทางฝั่งด้านขวานะครับซึ่งสเกลเนี่ยจะแบ่งออกเป็น 1 3 5 7 9 นะครับ1นี่คืออยู่ตรงกลางนะครับ9เนี่ยคืออยู่ทางด้านขวาสุดนะครับ เพราะนั้นแล้ว1เนี่ยก็คือให้ความสำคัญเท่ากันเหมือนที่กล่าวไปนะครับ9เนี่ยจะเป็นการให้ความสำคัญที่มากกว่าที่สุดนะเพราะนั้นรูปแบบตรงกลางที่ทุกท่านเห็นอยู่ตอนนี้นะครับคือ การให้ความสำคัญทางวัสดุนะครับมากกว่าประเด็นด้านคนนะครับอยู่ในระดับ5นะครับ แต่ถ้าเกิดท่านให้ความสำคัญของวัสดุ น้อยกว่าคนนะครับหรือคนนี่มากกว่า นะครับในระดับสูงสุดนะครับไอ้จุดตำแหน่งที่ท่านเลือกเนี่ยก็จะเป็นตำแหน่งซ้ายสุด นะครับก็คือไปที่ด้านคนนะครับยกตัวอย่างนะครับ ที่ท่านเห็นอยู่ตอนนี้นะครับคือคนกับวัสดุนะครับ ผมให้ความสำคัญกับคนเนี่ยมากกว่านะครับก็จะเอนเอียงไปทางฝั่งนี้นะครับ ตัวเลข1ถึง9เนี่ยเราไม่สามารถปรับแก้ได้ใน Google Form นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเลข5ที่ทุกท่านเห็นอยู่เนี่ย จะเป็น1นะครับ ส่วน9เนี่ยของแต่ละฝั่งก็คือฝั่งนี้นะครับก็จะเปรียบเทียบเป็น9ฝั่งนี้ก็จะเปรียบเทียบเป็น9ของวัสดุนะครับฝั่งนี้จะเป็น9ของฝั่งด้านคน เพราะนั้นแล้วตำแหน่งที่ผมเลือกอยู่ตอนนี้คือผมให้ความสำคัญของคนนะครับในระดับ5มากกว่าวัสดุนะครับ ในระดับของคนกับเงินนะครับผมจะให้ความสำคัญของ ทั้งสองอันนี้เท่ากันนะครับผมก็เลือกตรงกลางนะครับ แล้วก็ในลักษณะของคนกับเครื่องจักรผมก็จะให้คนมากกว่านะในระดับประมาณ7นะครับก็จะเลือกไปนี้ คนกับการบริหารจัดการนะครับผมก็จะเลือกอยู่ ที่ 3 ซึ่งมันก็คือ5นะคือคนให้ความสำคัญของคนมากกว่าที่เป็นต้นนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการเปรียบเทียบระหว่างเงินกับเครื่องจักรนะครับ ผมให้เงินเนี่ยมากกว่าเครื่องจักรอยู่ในระดับ 9 เลยนะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เมื่อทุกท่านทำ ครบไปนะครับ ก็จะครบส่วนแรกนะครับจากนั้นก็กดถัดไปนะครับ ก็จะเป็นปัจจัยย่อยของแต่ละส่วนของแต่ละส่วนไปนะครับ ซึ่งทั้งหมดเนี่ย อาจจะใช้ระยะเวลาในการตามแบบสอบถามประมาณ 60 นาทีนะครับ ประกอบด้วย 5 ปัจจัยหลักนะครับ แล้วก็อีก 53 ปัจจัยย่อยนะครับ ครับ ขอบคุณครับ